กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของกันงายนะครับผมก็ก่อนที่จะเข้ามาก็ <coughs> ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะในการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมก็ เพื่อให้ท่าน <coughs> จะได้รับคลิปก่อนใครนะครับก่อนผมอัปเดตลงแต่ละคลิปนะครับท่านจะได้เห็นเป็นก่อนใครนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณ ขอกราบ <coughs> กราบขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับผมให้ผมนะครับแล้วก็ กด <coughs> ให้กำลังใจผมนะครับผม <coughs> มาโดยตลอดนะผมต้องขอบคุณจริงๆนะผมวันนี้ก็ผมมีเหรียญสิบบาทนะผมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสองนะครับที่จะมารีวิวแล้วก็บอกข้อมูลความรู้เก็บความรู้นะครับผม ในช่องนี้มีความรู้ให้ <coughs> ครบถ้วนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม <coughs> เพื่อนๆหลายๆคนหลายๆคนนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรอดูกันอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมไป โอเคนะผมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะผมเข้าสู่ ความรู้หน้าถัดไปนะผมเตรียมตัวความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมวันนี้ก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทนะครับผม โลหะสองสีนะครับของปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเป็นของรัชกาลที่สิบนะครับทุกคนก็คงจะรู้กันนะครับผมไม่ต้องบอกนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้แต่วันนี้ผมจะมาบอก เกร็ดความรู้นะครับผมที่ใครยังไม่รู้นะครับ ซึ่งในเหรียญแต่ละเหรียญนะครับผมผมจะพยายามทำคลิปความรู้นะครับลงไว้ <coughs> ในช่องนี้เพื่อให้ <coughs> หลายๆคนนะครับผมมาศึกษาดูนะครับ เพราะว่า <coughs> ข้อมูลเหรียญแต่ละเหรียญมีคนทำยังไม่ครบนะครับผมก็ ผมจะขอโอกาสนี้มาทำให้ครบนะครับผม ด้านหน้าของเหรียญนี้นะผมก็เป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะครับ <coughs> เป็น <coughs> ลักษณะเหรียญสองสีนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มี <coughs> หนังสือเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะผมแล้วก็ราคาหน้าเหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั่นเองนะผมโอเค แค่นี้อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูความรู้เพิ่มเติมกว่านี้ ยังมีความรู้ที่ <coughs> ดีกว่านี้เยอะนะผม เหรียญโลหะชนิด ราคาสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเหรียญหมุนเวียน ปีที่สองนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับผม <coughs> โดยตัวเหรียญนะฮะโลหะสีขาววงนอกนะครับผมมีส่วนผสมของนิกเกิลร้อยละยี่สิบห้านะครับทองแดงร้อยละเจ็ดสิบห้าส่วนโลหะสีทองนะวงในมีส่วนผสมทองแดงร้อยละเก้าสิบสองนิกเกิลร้อยละสองและอลูมิเนียม <coughs> ร้อยละหกนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะผมแล้วก็ยังมีข้อมูลนะผม ข้อมูล เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสิบบาทนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื้อเป็นโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับ ขอบนะครับผม ขอบนี้ก็จะเป็นมี <coughs> มีเฟืองนะครับผมขอบเฟืองน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับผมเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับจุดศูนย์ศูนย์มิลลิเมตรนะครับผม ก็รายละเอียดความรู้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าการทำจำนวนเหรียญนี้ออกมาเท่าไหร่นะครับยัง <coughs> ไม่มีบอกอย่างชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหาโอกาสนำข้อมูลดีๆนี้มาเผยแพร่ให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ